สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเวิร์ด
วันเวอร์
วันนี้นะคะเราอยู่ในช่วงของ Reaction นะจ๊ะ
ใช่ ซึ่งวันนี้เราจะมา reaction ของ
พี่เจบี
อ่าก็คือพี่ JAYB นะคะ ปล่อยเพลงออกมา ซึ่งปล่อยมาเมื่อวันที่
ใช่
สิบสี่
ใช่
วันที่เราถ่ายวันนี้คือวันที่ สิบเจ็ด นะคะ ก็คืออดใจรอไม่กดเข้าไปดูทั้งทั้งที่หน้าไทม์ไลน์ก็คือ
มาก คือภาพอะคือเพื่อนถึงกับแคปแบบแคปแปลเพลงมาแล้วอะเออแต่ว่าแบบ
<laughs>
ก็ยังไม่ได้แบบตั้งใจไปดูแบบจริงจังไง
คือเรายังไม่ได้ฟังได้เห็นแค่คำแปลแบบผ่านๆก็คือแบบว่าอู้
ใช่ใช่ ก็รู้ว่าแซ่บอะเออ
เออ อ่ะอย่ารอช้าเรามาฟังเพลงกันดีกว่า
เออ ใช่ชื่อเพลงว่า Switch Swift Switch Switch It Up
Switch it up
ก็คือพี่ JAYB ก็อยู่ค่ายนูนนะเนาะจำชื่อค่ายอ่านชื่อค่ายไม่ออกอะ
ไฮอะสักอย่าง
เออ ตอนนี้เป็นแบบไลฟ์คลิปอะเนาะ โอ้เสียง
หล่อมาก
เสียงที่คิดถึง ทำดีมากเลยอะ พยายามอ่านซับมากที่นิ่งๆอะแต่คือซับเป็นอิง <laughs> เออต้องมานั่งแปล
ชอบ feel ดนตรีแบบเนี้ย
อืม
มันเป็น feel ที่เราสามารถฟังได้อีก
ใช
บ่อยๆฟังได้หลายๆรอบอะไรเงี้ย
่ แล้วเราก็คือสามารถโยกไปได้ด้วย เป็นดนตรีที่สร้างแรงบันดาลใจได้ดี <laughs> เสียงประมาณนี้ ทำไมเขาหล่อจัง
หล่อจริงหล่อจริงหล่อจริง
อืม
all black all black ด้วย
อืมจริง ดูดิ ฉันชอบนะแต่แบบ feel แบบทำเป็นไลฟ์คลิปไปเลยไม่ได้เป็นแบบถ่าย เอ็ม วี ขนาดนั้นอะ
อืม
ให้ feel เหมือนอยู่ในคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ย ไม่หรอ คุณพี่ ดีอะแม่ อื
อืม
ม มาเต็มไม่เบานะจ๊ะ
ไม่ต้องเต้นเยอะ
ไม่เขิน
แล้วหล่อจริงๆนะ
หล่อมากอ่ะ
แล้วชุดดำอ่ะ
โอ้ยดีอ่ะแม่
คือแบบ
โอ้ my god
โคตรไอ้นี่เลย
ต้องไปดูใหม่
เพื่อนน่าจะไม่ไหวแล้วตอนนี้คือเพื่อนน่าจะแบบว่าเออมึงเราปิดคลิปเถอะเรากูอยากไปดูต่อแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เพลงดีมาก เออแต่เพลงอะดีจริงเราเป็นคนชอบ feel เพลงประมาณแบบเอออย่างเงี้ย
เพลงดี คืออย่างที่บอกเนาะว่าดนตรีแบบนี้มันฟังได้อีกเรื่อยๆแล้วฟังซ้ำได้แบบว่ามันไม่รู้สึกเบื่อ
ใช่ ใช่เราก็ต้องไปช่วยพี่เขาปั่นวิวเข้าใจเปล่าทุกคน
คือเราจะปั่นวิวต่อจากนี้ให้
ใช่คือก่อนหน้านั้นนะเราอัดอั้นอยู่
<laughs> ดูไม่ได้ไง
เออเพื่อที่จะมาถ่ายคลิป
ก็เลยต้องแบบเก็บไว้อะไรอย่างงี้
อืมเลยต้องรีบถ่ายเนี่ย <laughs> แล้วก็เดี๋ยวจะไปดูกันใหม่
เออ
เออ
อ่าความหล่อให้เหมือนเดิมไม่มีอะไรจะติ
ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงทุกอย่างดีมากดีแบบดีมากมาก
ดี เว้ยอะไรอีกไหมคะอยากจะเว้ยอะไรไหมคะ
รู้สึกแบบโอ๊ย รู้สึกดีอ่ะ
เอาละค่ะใครที่ยังไม่ได้ฟัง
ไปฟัง
เออ
อันนี้คือพลาดไม่ได้จริงๆนะ
แต่มั่นใจว่าทุกคนต้องได้ฟังแล้วแต่ว่าฟังแล้วก็ฟังอีกฟังกันไปเรื่อยๆค่ะปั่นวิวกันไปวนไปค่ะ
ใช่ ใช่ช่วยพี่
ใช่ที่พี่ JAYB นะคะทุกคน
ใช่ช่วยพี่เพื่อนสนิท
เอาล่ะวันนี้นะคะเราสองคนนะคะจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กด
เศร้าว่า
subscribe กดติดตาม Facebook Twitter ของพวกเราด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย